ข้อที่ห้านะครับ โจทย์ปัญหาการเงินเหมือนเดิมนะครับ งั้นอ่านโจทย์ พ่อจ่ายเงินซื้อกางเกงน้อยกว่าซื้อเสื้อ ไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่นะ แต่บอกว่าจ่ายเงินน้อยกว่าซื้อเสื้อนะครับ กางเกงน้อยกว่าเสื้อนะครับ น้อยกว่าเท่าไหร่ น้อยกว่า หนึ่งร้อยสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าพ่อจ่ายเงินซื้อกางเกง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ พ่อจ่ายเงินซื้อเสื้อเท่าไหร่ ไม่รู้นะครับ ราคาเสื้อเท่าไหร่ แล้วก็เลยเป็นคำถามนะ รู้แต่ว่าซื้อเสื้อนะครับ แพงกว่า ถูกต้องไหม แพงกว่ากางเกงครับ เพราะว่ากางเกงน้อยกว่าเสื้อ เสื้อก็ต้องแพงกว่าตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้คือราคาของกางเกง ฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงครับ เราจะทำการอะไรครับ บวกนั่นเองครับ พอจะมองออกไหมว่าทำไมต้องเป็นการบวก เพราะว่าลักษณะของการซื้อเสื้อมันซื้อมากกว่าซื้อกางเกงนะ แล้วเราก็มีราคากางเกงอยู่ เขาในโจทย์ไม่ได้บอกว่ามากกว่านะครับ แต่ใช้วิธีการบอกว่าน้อยกว่านะ ลองดูชัดๆนะ ในส่วนของการบอกว่าซื้อกางเกงน้อยกว่าเสื้ออยู่ตรงนี้นะครับ และส่วนที่บอกในเรื่องของราคากางเกงอยู่ตรงนี้ครับ พ่อจ่ายเงินซื้อกางเกงเท่านี้ครับ นี่คือพ่อจ่ายเงินซื้อกางเกง และพ่อจ่ายเงินซื้อเสื้ออยู่ตรงนี้นะครับ คำถามอยู่ที่พ่อจ่ายเงินซื้อเสื้อเท่าไหร่ อันนี้คือคำถามนะครับ ดังนั้นครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าจ่ายเงินซื้อเสื้อมาเท่าไหร่นะครับ ก็คือเอาในส่วนของกางเกงเป็นตัวตั้ง เท่าไหร่ครับ กางเกงอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท กับอีกสตางค์นี่คือ เจ็ดสิบห้า สตางค์ คือหลังจุดนะครับ เจ็ดสิบห้า สตางค์ แต่ไม่รู้ราคาเสื้อ รู้แต่ว่ากางเกงเนี่ยน้อยกว่าเสื้อครับ กางเกงนี้น้อยกว่าเสื้อ ฉะนั้นเสื้อต้องมากกว่าครับ มากกว่าเท่าไหร่ มากกว่า หนึ่งร้อยสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ฉะนั้นจะรู้ราคาเสื้อก็คือเอาราคาที่มากกว่านั้นไปบวกเพิ่ม ถูกต้องไหมครับ เราก็จะได้โจทย์ของการบวกนะครับในข้อนี้ เจ็ดสิบห้า สตางค์บวก ยี่สิบห้า สตางค์จริงๆบวกได้ในใจได้เลยนะ เวลาไปบวกจริงๆนะครับ มันก็จะได้อยู่ ร้อย สตางค์หรือบาทหนึ่งพอดีนะครับ มันก็คือ สี่ สลึงนะฮะ หรือ หนึ่งร้อย สตางค์ แต่ว่าถ้าเราจะทำการบวกก็ต้องบวกทีละหลักครับ ห้าบวกห้าได้ศูนย์ ทดหนึ่งครับ เจ็ดบวกสองได้เก้า บวกทดอีกหนึ่งเป็นสิบ ได้หนึ่งร้อย สตางค์พอดีเป๊ะ หนึ่งร้อย สตางค์ก็คือ หนึ่ง บาทนะครับ จากนั้นบวกที่เงินบาทครับ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด สี่บวกหนึ่งได้ห้า ครูมีหรืออีกบรรทัดหนึ่งก็คือเอาร้อยมาปัดเพิ่มนะครับ ห้าร้อยแปดสิบหก นั่นเองครับ สตางค์เหลือไหม สตางค์ไม่มีแล้วครับ อ่า เพราะเราปัดเพิ่มไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจก็คือเขาถามซื้อเสื้อเท่าไหร่นะครับ และเขาให้ราคากางเกงมา เห็นไหม เขาให้ราคากางเกงมา และคำถามเสื้อเท่าไหร่ ทีนี้ต้องดูว่าเสื้อกับกางเกงมันเป็นยังไง เสื้อมันมีราคาที่มากกว่ากางเกง ฉะนั้นเลยต้องเอาไปทำการบวกเพิ่มนะครับ เขาบอกน้อยนะ แต่ว่ามันคือกางเกงน้อยกว่าเสื้อนะครับ แต่เสื้อมากกว่ากางเกงกลับกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการหาผลบวก เราอย่าลืมสรุปคำตอบด้วยนะครับ ห้าร้อยแปดสิบหก บาทครับมาดูข้อที่หกต่อครับ เริ่มกันที่อ่านโจทย์นะครับ แม่ค้าขายกุ้งไป หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท พอดีเป๊ะ ไม่มีเศษสตางค์นะครับ ซื้อกุ้งมาน้อยกว่านะครับ ขายกุ้งเท่านี้นะครับ แต่ตอนซื้อมาน้อยกว่าที่ขายไปเท่านี้ครับ แม่ค้าซื้อกุ้งมาเท่าไหร่นะครับ คำถามคือซื้อมาเท่าไหร่ อันนี้คือราคาขายครับ อยากรู้ราคาซื้อนะครับ ฉะนั้นจะรู้ได้ไง ก็คือราคาขายมันบอกว่ามันต่างกันอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า บาท มากกว่าน้อยกว่าคือหาผลต่างนะครับ มันก็คือบวกหรือลบนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราต้องดูให้ดีนะว่าเขาให้หาอะไร ในเมื่อลักษณะของราคาซื้อนะครับ มันน้อยกว่าตัวนี้ ฉะนั้นเราจะรู้ได้ก็คือจะต้องเอาตัวนี้มาเป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบด้วยส่วนที่มันต่างกัน เราจะรู้ราคาที่ซื้อมานะครับ ฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ของการลบ ส่วนที่หนึ่งนะครับ แม่ค้าขายกุ้งไปเท่านี้ครับ ครูก็เลยเอามาใส่ที่ส่วนแรกนะครับ ซึ่งขายกุ้งไปเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทครับ กี่สตางค์ครับ ไม่มีก็คือ ศูนย์ ศูนย์ สตางค์ เขียนเป็นสองหลักเอาไว้นะครับ สตางค์ แล้วซื้อกุ้งมาน้อยกว่าครับ ซื้อกุ้งมาน้อยกว่าขายไปนะครับ อยู่ตรงนี้นะ หมายถึงว่าซื้อมาถูกกว่านั่นแหละครับ เราจะมาขายของเราต้องซื้อถูกแล้วก็ขายแพงกว่าเนาะ ฉะนั้นไม่ได้บอกราคาซื้อแต่บอกว่าซื้อมาถูกกว่ากันหรือว่าน้อยกว่ากันอยู่ที่เท่าไหร่ สามร้อยเก้าสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ สามร้อยเก้าสิบห้าบาทครับ เจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ ขีดเส้นนะ นะครับ เป็นหาผลต่าง เรารู้ผลต่างแล้วครับ เรารู้ผลต่าง ทีนี้เราจะรู้ว่าลักษณะของแม่ค้าซื้อกุ้งมาเท่ากับเท่าไหร่ก็คือตอนซื้อมามันต้องถูกกว่านั้นนะครับ ดังนั้นก็คือเป็นลักษณะของการลบเพื่อที่จะได้ราคามันลดลงนะครับ เพื่อรู้ว่าตอนซื้อมามันถูกกว่านะซื้อมาด้วยราคาเท่าไหร่ สังเกตนะครับ ตอนนี้เราตั้งแล้วลบกันเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าสตางค์ของราคาขายเนี่ย เป็นศูนย์ ศูนย์สตางค์ลบด้วยเจ็ดสิบห้าสตางค์ไม่ได้ เราทำยังไงนะ เราใช้วิธีการยืมใช่ไหมครับ เรายืมมาหนึ่งบาทครับ หรือว่าหนึ่งร้อยสตางค์ หนึ่งร้อยสตางค์บวกกับศูนย์ ศูนย์ก็ยังคงเป็นร้อยเหมือนเดิม นะครับ ฉะนั้นจะกลายเป็นหนึ่งร้อยลบด้วยเจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ จะกลายเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เพราะถูกยืม เพราะถูกยืมไป ไปหนึ่ง หนึ่งบาท นะครับ ลบดูครับ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ ลบห้าไม่ได้ ศูนย์ต้องไปยืมข้างหน้าครับ ข้างหน้าศูนย์เป็นศูนย์ อ่ะ ไม่มีให้ยืม ศูนย์ตัวนี้เราต้องไปยืมหนึ่งครับ ยืมหนึ่งมาตัวเองกลายเป็น สิบนะครับ หนึ่งกลายเป็นศูนย์ ตัวเองกลายเป็นสิบ เมื่อเป็นสิบแล้ว นะครับ ศูนย์ตัวสุดท้ายนะครับ ศูนย์ตัวนี้นะครับ สามารถจะไปยืมสิบได้แล้วครับ ยืมสิบมาตัวเองกลายเป็นสิบ และกลายเป็นเก้านะครับ ศูนย์ตัวที่ สิบถูกยืมกลายเป็นเก้านะ ตอนนี้จะกลายเป็นสิบลบด้วยห้าเหลือ ห้าครับ หลักที่สองจะเป็นเก้าลบด้วยเจ็ดเหลือสอง ส่วนหลักแรกนะครับ ตอนแรกมันเป็นหนึ่งเนี่ย มันถูกยืมไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เหลือศูนย์แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันแล้วครับ สตางค์ตอนนี้เหลืออยู่ที่ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ เรามาลบกันที่ส่วนของบาทครับ เงินบาท ห้าลบห้าเหลือศูนย์ เจ็ดลบเก้าไม่ได้ เจ็ดต้องไปยืมเก้ามาข้างหน้ามันหนึ่งเป็นสิบเจ็ด เก้าเหลือแปดครับ สิบเจ็ดลบเก้าเหลือแปด นะครับ ในหลักนี้เหลือแปดนะครับ แล้วในหลักที่สามหลักร้อยครับ แปดลบสาม ตอนแรกมันเป็นเก้านะ แต่ถูกยืมไปเหลือแปดนะครับ ลบด้วยสามเหลือห้า หลักพันข้างหน้าสุดยังคงมีหนึ่งอยู่ แต่ไม่มีตัวลบ นะครับ ก็ยัง คงเป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะฮะ ดึงลงมาเลยครับ ได้คำตอบมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ครับ หนึ่งพัน ห้าร้อย แปดสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับหน้านี้ครับ